สวัสดีครับ วันนี้ก็มาแนะนำรถกระบะนะครับของทางร้านเรานะครับผมว่าณตอนนี้มีคันไหนบ้างครับ อัปเดตกันนิดหน่อยนะครับผมนะครับอ่า มาดูเลยคันแรกเลยนะครับอุ้ยเดี๋ยวลืมลืมลืม ร้านเรามีวิวไฟด้วยนะ สนใจทักได้นะครับผมนะครับอ่านะครับคันแรกนะครับผม Isuzu D-Max นะครับนี่ตัวนี้ปี สองพันสิบห้า นะครับผมนะครับอ่า คันที่สองนะครับผมนะครับ นี่เลย อ่าแล้ว All New นะครับผมนี่เชฟ All New นะถ้าพูดผิดต้องขออภัยด้วยครับนี่นะครับผมปี สองพันสิบเก้า นะครับผมนะครับอ่า เดี๋ยวต้องยืนหน่อยยืนหน่อยนะนี่นะครับผมนะครับ โตโยต้าวีโก้ครับปีศูนย์แปดนะครับผมนะครับ อ่าอีซูซุดีแม็กตัวออโต้นะครับผมขับสี่นะนะครับผมนะครับคันต่อไป จัดรถซะแคบไปหน่อยนะครับผมตัวอ้วนนะครับผมนะครับคนขายตัวอ้วนไปหน่อยอ่ะคันนี้นะครับผมนะครับ มิตซูบิชิไททันเกียร์ธรรมดาสี่ประตูนะครับผมอ่า คันนี้ครับผมโตโยต้าวีโก้นะครับผมสี่ประตูออโต้เครื่อง สามจุดศูนย์ นะครับผมนะครับ แล้วก็คันนี้นะ นี่คันนี้ก็ยังไม่ได้รีวิวนะนี่ เอฟ ซี ท่านใดสนใจทักได้เลยนะสี่ประตูนะครับผมเกียร์ธรรมดานะจัดทรงลงล้อรถสวยทั้งคันนะครับผมนะครับนี่นะครับแคปหน้าจอไปก็ได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมทักบ้านเขียวหรือว่าโทรหาเบอร์ได้นะครับศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ตัวนะครับผมนะครับ อ่ะคันต่อไปนะครับผมนะครับนี่เลย โตโยต้าวีโก้นะครับผมนี่ตัวนี้เป็นตัวเตี้ยนะนี่จะถูกกว่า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 ตัวนี้นะตัวนี้นะ กว่าตัวนี้นะครับผมนะนะครับผมเป็นสี่ประตูออโต้เช่นกันนะครับผมนะครับ อืม คันนี้นะครับผมนะครับอ่าโตโยต้าแชมป์นะครับผมนะครับนี่ รถสวยๆน่าใช้เช่นกันเลยนะครับผมนะครับผมสนใจทักบ้านเขียวได้เลยนะครับหรือเบอร์โทรนะครับผมศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ เก้านะครับแปด สี่ตัวนะครับผมนะครับ อ่ะ ดีแม็กตัวเก่าผมก็มีนะตอนนี้ขับสี่นะครับผมนะครับนะนี่รถสวยเลยปีศูนย์สี่นะสีทองทองนี่นี่ เป็นสีเอกลักษณ์เลยเนี่ยผมชอบมากนะรถสีทองนะสมัยสมัยนี้ไม่มีแล้วรถทำรถสีทองนะครับผมนะสนใจทักได้เลยนะครับผมนะครับอ่ะคันต่อไป เดี๋ยวเดินกันสักหน่อยนะโอ้โหจอดรถตะเบียดเลยอย่างที่ผมบอก เดินกันไม่ได้เลย นะครับ นี่นี่นี่คันนี้คันนี้ จัดไฟแนนซ์ได้นะครับผมนะครับประวัติเครดิตดีไฟดาวนะครับผมนะครับนี่อีซูดีแม็ก แป๊บนึง อีซูซุดีแม็กนี่จัดทรงล้อไอ้จัดทรงลงล้อเรียบร้อยหมดแล้วขับมันทุกเกียร์อ่าแล้วก็เป็นหก speed ด้วยนะเป็น open cab เปิดได้นะ คันนี้จัดแนนได้นะครับผมนะครับ เอฟ ซี ท่านใดนะครับสนใจทักได้เลยนะรถขับโคตรมันเลยผมไปลองแล้วนะครับผมนะครับนะ คัสทรงคัสซีเลยสวยหมดเลยนะครับผมนะครับรับประกันเครื่องเกียร์คันนี้จัดไฟแนนซ์ได้นะครับอ่า เดี๋ยวดูภายใน ภายในสวยๆนะโอ้ นี่เลยทิฟฟี่หกตัวนะบูทวัดรอบนะครับผมเหยียบชมเครื่องยนต์ก่อนนะครับ คันนี้เป็นรถนะครับผมลูกค้ามาขายที่หน้าร้านนะครับผมนะครับนี่นะครับแต่ก็มันก็ ไม่ได้แต่งอะไรมากมายนะครับผม เดี๋ยวแป๊บนึงอ่านะครับ นี่ชมห้องเครื่องกันหน่อยนะนี่ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับผมนะครับบอกได้เลยว่าขับสนุกมันทุกเกียร์นะครับผมนะครับนะ ใครกำลังหารุ่นนี้นะทักงานได้เลยครับผมบ้านเขียวเหลือเบอร์โทรครับศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ เก้านะครับผมนะครับแปดสี่ตัวนะ อ่ะคันต่อไปนะผม Isuzu D-Max นะครับผมนะครับนี่เครื่อง สามจุดศูนย์ ดีเซลนะครับผมนะครับนี่รถทำมาหากินรถสร้างรายได้ต้องคันนี้เลยครับผ่อนประมาณนะครับผมจัดไปนั้น ประมาณ ห้าพัน กว่าบาทนะครับผมนะครับนี่จะกลับเจ้านะครับ Isuzu D-Max ตอนเดียวนะครับผมนะครับใครสนใจทักมาได้เลยนะครับผมนะครับอ่ะ ยังไงก็สนใจคันไหนนะครับผมนะครับ ทักมาได้เลยนะครับผมนะครับนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมนะครับก็เหมือนเดิมเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ เก้า ครับแปดสี่ตัวนะครับผมนะครับขอบคุณครับที่กดติดตามครับ